เอาแมวออกก่อน ลุกมานี่มานี่ มานี่ จะใส่ ออกก่อน ออกก่อนออกก่อน มา สวัสดีครับผมเต้ยจากร้านละเมาะเคาะประตูนะครับ วันนี้ เราก็จะมาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับกระถางครับหลังจากที่ผมก็ห่างหายเรื่องเกี่ยวกับบอนไซไปสักพักและ แล้วก็พาไปเที่ยวที่นู่นที่นี่กันบ้างนะครับ วันนี้พอมีเวลาก็กลับมาคุยกันเรื่องบอนไซมาแล้วกัน ครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่เราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับกระถาง ก็จะเหมาะสำหรับมือใหม่เป็นอย่างยิ่ง ส่วนพี่ๆมือเก่าก็อาจจะดูเป็นความคิดเห็น ต่างๆเพิ่มเติมได้ นะครับก็ เราก็ถ่ายกันแบบบ้านๆอย่างนี้ก็จะเห็นแมวเยอะแยะไปมานะครับเดี๋ยวขอจัดการแมวทีละตัวไป ลงหม้อไป โอเคพี่ๆมือเก่านะครับก็อาจจะใช้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันใต้คลิปได้นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้เพราะว่าผมเองเนี่ย ก็ประสบการณ์ทางด้านบอนไซก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นมาแลกเปลี่ยนกันได้ครับ โอเคเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วันนี้นะครับกระถางที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ย สี่ประเภทนี้ก็จะมีงานเซรามิกงานดินเผา นะครับงานปูน แล้วก็งานพลาสติก นะครับทีนี้เราจะมาลองดูกันว่าแต่ละงานเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเหมาะกับบอนไซประเภทไหนบ้าง นะครับ ซึ่ง คร่าวๆวันนี้เรามาคุยกันเรื่องวิธีการใช้ที่ให้เหมาะแต่บอนไซแต่ละช่วงก่อนดีกว่า เรื่องการเลือกกระถางให้เหมาะกับรูปทรงเนี่ยเดี๋ยวขอยกไปคลิปหน้าแล้วกันเนาะเมื่องั้นมันจะยาวเกินไปโอเคผมขอเริ่มจากกระถางที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันที่สุดเลยดีกว่าคือกระถางพลาสติกแบบนี้ ก็จะเป็นกระถางกลมๆแบบนี้ เห็นไหมครับกระถางพลาสติกทั่วไปเลย ตัวเนี้ยจะถูกที่สุดตกถ้าไซส์นี้ผมจำไม่ผิดตกใบแล้วแบบไม่ถึงสิบบาทอะนะ แต่ มันก็อายุการใช้งานมันก็แค่ปีสองปีอะมันก็จะแบบกรอบแล้ว นะครับแต่มันก็จะเหมาะกับการที่ว่าเราเอามาใช้ประยุกต์เลี้ยงบอนไซจิ๋วแบบซ้อนกระถางเนี่ยครับสมมุติว่าเราเอากระถางเล็กไว้ในกระถางใหญ่เงี้ยใส่ดินเพื่อให้รากฝอยมันลงไปหากินก็เดี๋ยวเทคนิคนี้เคยสอนไปคลิปก่อนหน้านี้แล้ววิธีการเลี้ยงบอนไซจิ๋วนะครับน่าจะเป็นคลิปคลิปแรกๆนะครับแต่เดี๋ยวจะทำให้ดูละเอียดใหม่สำหรับเรื่องนี้ โอเคก็เหมาะกับบอนไซที่ เพิ่งเริ่มเพาะชำอย่างเช่นเอา กิ่งชำอะไรเงี้ยมาเพาะมา train ในกระถางนี้ก่อนได้ครับแต่เนื่องจากมันเป็นกระถางพลาสติกมันก็แน่นอนครับเรื่องอุณหภูมิ มันก็ไม่ไม่ได้เย็นเท่าดินเผาอยู่แล้วเพราะว่า กระถางแต่ละเนื้อเนี่ยครับกระถางที่ให้อุณหภูมิที่เย็นที่สุดคือกระถางดินเผา ความเย็นของกระถางมีผลต่อรากถ้ารากเขาไม่ได้ร้อนมากเขาก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ย ได้รับสารอาหารจากรากฝอยได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับรากก็จะไม่น็อกแดดอะไรประมาณนี้ครับ นี่คือกระถางพลาสติกทั่วไปเนาะ ต่อไปกระถางพลาสติกที่เป็นสำหรับ bonsai เลย เห็นไหมครับ รูปทรงมันจะ เหมือนกระถาง bonsai เนื้อมันจะหนากว่ากระถางเมื่อกี้นี้มากเลยแต่ใบก็ ราคาต่อใบเนี่ยก็ต่างกันเนาะอันนี้ก็หลายสิบบาทหน่อยมีหลายไซส์เลยนะครับ นี่ตัวนี้ก็ผลิตจากจีนนะของจีนเขาก็เขียนเลย Made in China รูระบายน้ำเห็นไหมครับก็จะมีตะข่ายมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีรูไว้สำหรับร้อยลวด เพื่อยึดกับต้นไม้ อันนี้ก็จะสะดวกสบายก็เหมาะสำหรับ bonsai ที่ ยังเป็นใหม่ๆอยู่ยังไม่ได้ลงกระถางจริงก็เอามาเพาะในนี้ก่อนเอามาทำในนี้ก่อนครับพอพร้อมลงกระถางจริงค่อยไปลงกระถางพวกงานดินเผางานอะไรพวกนี้ก็ได้ครับอันนี้ก็แนะนำนะผมแนะนำตัวนี้มากกว่ามากกว่าตัวนี้นะถ้าเกิดจะเอามาทำ bonsai อ่ะ ผมแนะนำตัวนี้มากกว่า นะครับเพราะว่าอะไรถ้าสมมติว่าเราเลี้ยงในกระถางตัวนี้เลยอย่างเงี้ยครับ แล้วเราคุมปริมาณดินไม่เป็นอ่ะสังเกตว่าความหนาของมันนะครับ ค่อนข้างต่างกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเลี้ยงไว้ในกระถางสูงแบบเนี้ย พอเราจะลงกระถางจริงปุ๊บอ่ะสมมติว่าผมลงกระถางจริงใบไซส์เนี้ยพอหน้ามันกว้างหน้าก็ลงได้พอลาพอเวลาจะเอามาลงจริงอ่ะมันพอได้อยู่สำหรับไม้บางทรงนะลองนึกสภาพดู เราต้องตัดรากมันทิ้งเยอะแค่ไหนอะนะครับเพราะฉะนั้น ผมแนะนำให้เลี้ยงแบบนี้ เวลาเราทำรากเขาครับตอนลงกระถางจริงแต่ต้นไม้จะได้ไม่ช้ำมาก นะ แล้วก็ส่วนเรื่องกระถางนี้ที่ว่าจะไปเลี้ยงล่อรากก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งอันนี้คือเรื่อง การเอา bonsai มาเริ่มต้นสำหรับกระถางนี้แนะนำตัวนี้นะ โอเคทีนี้ หลังจากที่พลาสติกไปแล้วต่อไปกระถางปูน ตัวนี้เป็นกระถางปูนที่เขาใช้กระดาษหนังสือพิมพ์เป็นบล็อกก็เห็นงานแปลกดีก็ซื้อมาเก็บไว้ นะครับ ข้อดีของมันคือราคาถูก นะครับมีรูปทรงหลากหลายให้เลือก ก็ค่อนข้างแข็งแรงอายุการใช้งานค่อนข้างนาน <coughs> ข้อเสียของมันคือหนัก และ อมความร้อน และที่สำคัญถ้าเกิดเจอ เอ่อกระถางปูนที่ไม่ได้เหมาะกับบอนไซเนี่ยอาจจะทำให้รากเน่าได้เพราะว่า สังเกตว่ามันไม่มีขา พอมันไม่มีขาเสร็จปุ๊บเวลาเราวางปุ๊บอย่างเงี้ยครับมันเกิดสุญญากาศข้างในทำให้น้ำขังข้างใน ต้นไม้บอนไซชนิดไหนๆที่ราก sensitive ต่อการเน่านะครับมันจะเน่าง่ายมาก บางคนทำไม่ดีด้านในเนี่ยครับเขาก็ เขาเรียกว่าอะไรเขาปาดเขาฉาบไม่แล้วมันเป็นแอ่งอะน้ำมันไม่ slope ไหลออกก็อันตรายนะผมเลยไม่ค่อยใช้กระถางปูนเท่าไหร่แล้วเวลาจะยกไปไหนเงี้ยครับ หนักก็เลยไม่ค่อยใช้ สำหรับกระถางปูนก็จะประมาณนี้แต่ว่ากระถางปูนเราจะเห็นว่ามีขายในตลาดเยอะมากที่สุดหาง่ายมากที่สุดนะครับเพราะว่ามันมี มันวิธีกระบวนการทำอ่ะมันไม่ยากมากนะครับต้นทุนมันต่ำ เขาก็เลยเอามาใช้กันแต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะเมื่อก่อนผมก็ใช้เยอะแต่อย่างที่บอกพอผมเริ่มมีการขนไม้ออกไป ออกเวลาไปออกหน้าร้านบ้างหรืออะไรบ้างเงี้ยครับมันหนักผมก็เลยพยายามหลีกเลี่ยงกระถางปูน ต่อไป ไปกระถางเซรามิก กระถางเซรามิกเนี่ยจะมีหลายรูปแบบมาก แต่กระถางเซรามิกที่ผมไม่อยากให้ใช้เลยอันนี้บอกนะเป็นการส่วนตัวนะครับใครอยากใช้แล้วแต่นะแต่ผม ผมไม่ใช้คือกระถางเซรามิกที่เป็นพวกถ้วยญี่ปุ่น หรือถ้วยอะไรก็แล้วแต่แล้วเอามาเจาะรู อันเนี้ยผมไม่ใช้เลยเพราะว่าสังเกตว่ากระถางบอนไซไม่ว่าจะเป็นแบบไหนจะมีขาอย่างที่ผมบอกคล้ายๆกระถางปูนเมื่อกี้นี่แหละ พอมันไม่มีขาปุ๊บมันคือการเกิดสุญญากาศข้างในเราวางไว้กับพื้นเนี่ยครับแล้วน้ำมันขัง ถ้าใครอยากใช้ก็มีวิธีทางแก้ก็คือหาวางที่พื้นที่มันไม่เรียบอะที่มันเป็นร่องเช่นลอนหลังคาหรืออะไรเงี้ยก็มีคนเขาใช้แบบนั้นก็แก้ได้ แต่ว่าผมผมไม่ชอบอะเพราะว่าเวลาเจาะรูปุ๊บเงี้ยบางทีเจาะใหญ่ไปเงี้ยเจาะไม่ดีก็แตกหรือว่าแก้วเซรามิกส่วนใหญ่บางทีเขาเคลือบแบบเคลือบมิดเลยอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เก็บความร้อนมากกว่าเก็บความเย็น มีหลายปัจจัยที่ทำให้ผมไม่ใช้แก้วเซรามิกเจาะรู ถูกจริงว่าราคามันถูกข้อดีมันคือราคาถูกหาง่ายไปร้านขายของญี่ปุ่นมือสองพวกเนี้ยเจอเยอะทุกไซส์ทุกแบบมีให้หมด มีเราจะเอาถ้วยน้ำจิ้มหรืออะไรมาถ้วยน้ำชามาเจาะรู adapt ใช้สวยงามอันนี้จริงครับ แต่ว่า ผมสำหรับผมที่ผมเจอนะผมว่าโทษมันมากกว่าคุณ ผมก็เลยไม่ค่อยใช้ เพราะฉะนั้น ถ้า เราจะเอามาใส่ไม้ขำๆมาสวยงามอะใช้ได้ครับก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ แต่ก็ระวังนิดหนึ่งแล้วกันเรื่องการขังของน้ำเรื่องการระบายน้ำถ้าใครจะใช้นะครับก็ให้ระวังนิดหนึ่งใช้ได้ไม่ผิด ต่อไปงานเซรามิก สองตัวนี้ จะเป็นงานเซรามิกของจีน ซึ่ง ราคาไม่แพงอย่างใบเนี้ย เมื่อก่อนอะ ผมเคยเห็นในไดโซเขาเอามาขายนะหกสิบบาทแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว ถ้าเดี๋ยวนี้มันก็จะตกใบละประมาณร้อยกว่าบาท สวยงาม นะครับมีขามีรูระบายอากาศรูระบายน้ำให้ที่ค่อนข้างใหญ่เลย นะครับ ดีแต่ว่าไม่มีรูลอยลวด แต่ก็ไม่มีปัญหาแล้วก็ล็อกลวดได้ นะครับ ส่วนเรื่องการล็อกลวดยังไงอ่ะ เดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่ง ไปพูดผมจะไปพูดถึงการเตรียมกระถางการเปลี่ยนดินบอนไซเนาะอันนี้ก็เน้นที่เรื่องกระถางก่อน สองแบบนะครับต่างกันยังไงสังเกตที่สีเนื้อดิน จริงๆแล้วเนี่ยเออผมเคยคุยกับคนที่เป็นช่างปั้นกระถางนะเขาบอกว่าสีเนื้อดินมันทำได้ผมเองก็ไม่รู้นะเราไม่ได้ไม่ได้ลงลึกขนาดนั้น แต่ว่าเท่าที่เห็นดูด้วยตาเปล่านะครับ แบบเนี้ยสีสีอ่อนๆแบบเนี้ย เนื้องานสู้สีเข้มๆไม่ได้ อันนี้ผมว่ามันก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับตัวสีของเนื้อดินโดยตรงหรอกครับแต่ว่าความปราณีตของงานนะครับมันก็จะต่างกันเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยแพงกว่าผมซื้อใบนี้มารู้สึกน่าจะประมาณ สองสามร้อย นะ ส่วนตัวเนี้ย ผมซื้อมาร้อยกว่าบาท อืม ซึ่ง งานแบบนี้เลยเนี่ยที่เป็นของจีนก็มีหลายเกรดนะผมเคยเห็นใบละสี่สิบห้าสิบก็มี นะก็อยู่ที่เลือกใช้กันแต่โดยรวม ก็ ดีนะเพราะว่าเวลาเขาเคลือบเนี่ยครับเขาก็จะเคลือบแบบด้านนอกอย่างเดียวด้านในไม่เคลือบเพราะฉะนั้นมันทำให้ด้านในเนี่ยยังเย็นอยู่ด้านนอกพอมันมีเคลือบปุ๊บมันก็ไม่ค่อยเก็บอุณหภูมิความเย็นเท่าไหร่แล้วการระบายน้ำก็ดีแล้วราคาไม่ได้แพงมากเพราะฉะนั้นถ้ามือใหม่อยากเริ่มต้นเป็นกระถางจบ กระถางสวยๆผมแนะนำเป็นงานเซรามิกจีน หรืออีกทางหนึ่งคืองานเซรามิกไทย ตัวนี้คืองานเซรามิกไทยไม่ใช่งานดินเผาจากจีนหรือจากญี่ปุ่น นะครับเดี๋ยวขอเคลียร์แมวอีกรอบนะโอ้โห ตัวนี้มันดื้อจริงๆเอ้ย ตัวนี้เป็นงานเซรามิกไทยนะครับ ทำมาเพื่อบอนไซโดยเฉพาะเลย อันนี้ ช่างปั้น ชื่อพินิจ ผมไม่แน่ใจว่าปัจจุบันแกยังทำอยู่ไหมเพราะว่าผมไม่ได้เข้าไปหาแกเป็นปีแล้ว นะครับก็จะมีงานของแกเก็บไว้อยู่ผมชอบงานแกมากนะเพราะงานเซรามิกแกเนี่ย ค่อนข้างดีเลยแหละแล้วแกก็เคลือบแล้วทน นะเคลือบสีก็สวยมีหลายสีนะอันนี้ผมก็ ชอบใช้ดีเลยอันนี้เป็นงานเซรามิกนะของคนไทยคนไทยเลยผมสนับสนุนตัวนี้มากๆของลำปางก็จะมีนะแต่เขาจะไม่ค่อยได้ทำเป็นทรงบอนไซเท่าไหร่แต่เดี๋ยวนี้ก็เห็นงานเซรามิกที่ทำมาเอื้อให้ปลูกบอนไซเยอะแล้วนะครับก็ลองหากันดูตามตลาดต้นไม้ก็มีอยู่นะครับโอเค อันนี้ก็คืองานเซรามิกผ่านไปแล้ว ทีนี้ ลองมาดูงานดินเผา งานดินเผาผมไล่จากงานที่ถูกที่สุดเลยแล้วกัน ก็คือตัวนี้ ตัวนี้เป็นงานดินเผาของไทย นะครับ เมื่อก่อนผมได้ตัวเนี้ยที่เป็นงานโบราณจริงๆ อันเนี้ยเป็นงานทำรีเมค แต่ผมเคยได้งานโบราณจริงๆมาอยู่ แล้วก็เก็บเอาไว้ไม่ได้ใช้แล้วแต่ตอนนี้หาไม่เจอแล้วเก็บดีจัดไม่รู้อยู่ไหน อันนี้เขาบอกว่า เป็นงาน ดินด่านเกวียนหรืออะไรสักอย่างอะไรแต่เขาใช้เผาด้วยความร้อนสูงมันก็เลยจะให้เห็นว่ามีแร่เหล็กเนี่ย มีแร่เหล็กเนี่ยแตกออกมาตามเนื้อดิน ไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นชัดไหม เนี่ยครับ ประมาณอย่างนี้ ประมาณอย่างนี้ นี่ ซึ่ง ใบเนี้ยหลักสิบ ไม่ไม่ถึงร้อย แปดเก้าสิบประมาณเนี้ย แต่เดี๋ยวนี้ราคาอาจจะขึ้นแล้วนะ เพราะผมซื้อเก็บไว้นานเวลาผมไปเจอกระถางอะไรที่ผมชอบเนี่ยผมจะซื้อแบบเก็บไว้เยอะๆอะ แล้วก็เอาไว้ลงไม้ เพราะว่า สาเหตุที่ ผมไม่ไม่ได้แบบซื้อทีละใบเวลาเจอชอบ เพราะว่าเวลาเราได้ไม้มาครับ บางทีเราระบุไม่ได้หรอกว่าเราจะได้ไม้ฟอร์มที่มันเหมาะกับกระถางเนี่ยเมื่อไหร่ หรือได้มาทีกี่ต้น บางทีผมได้ฟอร์มที่มัน เหมาะกับกระถางเนี้ยผมได้มาห้าต้น แต่ผมมีใบนี้แค่ใบเดียวเนี้ยจะไปใส่กับฟอร์มอื่นมันก็ไม่สวย นะผมก็เลยชอบซื้อกระถางเก็บไว้ มันก็เลยกลายเป็นว่า คนที่เล่นบอนไซส่วนใหญ่อะ สะสมกระถางไปในตัว บางคนกระถางเยอะกว่าต้นไม้อีก เป็นเรื่องปกติเลย โอเค อันนี้ก็คืองานดินเผาไทย เริ่มต้นที่ราคาถูกที่สุด ต่อไป ตัวนี้ครับ ผมจำชื่อร้านพี่เขาไม่ได้นะ ขอโทษด้วย แต่ผมซื้อมาใช้นานแล้ว อันเนี้ยเป็นงานบอน เอ่อ เป็นงานดินเผาไทยที่งานละเอียดมากเลยนะ ผมไม่ค่อยเห็นคนที่ทำงานดินเผาในไทยและละเอียดเท่านี้มาก่อน ตัวนี้ก็ประมาณใบหลักร้อยไม่กี่ร้อย ไม่ไม่ประมาณไม่ถึงสี่ร้อยอ่ะจำไม่ได้ ซื้อเก็บไว้นานแล้วเหมือนกัน เนื้อดีหนา งานเนี้ยบนะ มีรายละเอียด มีรูยึด ลวดให้ มีรูระบายน้ำให้อย่างดี ขาเขอสวย มีสิงก็ ตัวนี้ผมก็ใช้บ่อย ชอบใช้ราคาถูก แล้วก็คุณภาพดี พวกกระถางดินเผาเนี่ย เนื้อมันจะเย็น อย่างที่บอกพอเนื้อเย็นปุ๊บเนี่ย รากฝอยก็หาอาหารได้ดี นะ โอเค อันนี้คือสองใบนี้คือของไทย ต่อไปเอาผมมาของจีนก่อนแล้วกัน งานดินเผาจีนคือตัวนี้ ตัวนี้ อ่า อันนี้ชัดเจนเลย Make in China งานดินเผาจีนเนี่ย สมัยเนี้ยผมเห็นเยอะนะงานดินเผาจีนเกรดไม่ทิ้งกับของญี่ปุ่นเลยนะ งานเนียบๆเยอะและราคาก็สูงขึ้นเรื่อยๆตามตามความเนียบของงาน เพราะฉะนั้นกระถางจีนไม่ใช่เด็กๆกันนะสมัยเนี้ย คือดี ดีมากผมก็ใช้กระถางจีนเยอะคือบางตัวเนี่ยแบบถ้าไม่ไม่ไม่รู้แหล่งที่มาเนี่ยแยกแทบไม่ออกเลยนะงานจีนงานญี่ปุ่น แต่อันนี้ก็เป็นงานจีนแบบทั่วไป ราคาก็หลักร้อยไม่ถึงพัน นะครับ ไซส์กำลังดีเพราะว่าผมส่วนใหญ่ผมชอบเล่นไม้ไซส์ประมาณนี้ นะแบบอุ้มถือมือเดียวได้สบายๆ ผมชอบประมาณนี้ ก็ เนี่ยครับก็จะมี ส่วนใหญ่ถ้ากระถางที่ทำมาดีๆอ่ะก็มักจะมีรูยึดลวดให้แต่ส่วนใหญ่จะเป็นใบใหญ่นะถ้าใบจิ๋วๆมากเขาจะไม่ทำรูยึดลวดให้ นะครับก็เอาไว้มัดกับรากต้นไม้เพื่อให้ต้นไม้มันอยู่ โอเคอันนี้คือกระถางจีน ต่อไป งานพวกนี้ผมจะชอบเป็นพิเศษคืองานญี่ปุ่นแต่ เป็นงาน freeform ตัวนี้ อันนี้เป็นดินเผานะครับไม่ใช่ปูนนะ ตัวนี้เป็นดินเผานะอันนี้ผมได้มาจากไซตามะ เป็นบ้านที่อยู่ ริมหมู่บ้านนะใกล้ๆทางรถไฟเลยอะ แต่ผมจำ จำชื่อสวนเขาไม่ได้แล้วเข้าไป เป็นเหมือนกับแบบว่าเป็นคุณอาแบบยังไม่แก่มากใจดีมาก แกให้กระถาง Limited Edition ผมมาใบหนึ่ง นะแต่ผมหาไม่เจอ นี่ตัวนี้ผมชอบก็จะเหมาะกับการทำ bonsai หรือทำ คุซาโมโนหรือวางโคเกดามะ ก็ได้ นะครับคุซาโมโนก็คืองานที่มีหญ้ามีดอกไม้อะไรนะครับเดี๋ยวก็ไปลงลึกกันอีกทีถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะเอามาอธิบายฟังอะไรคือคุซาโมโนอะไรคือโคเกดามะโคเกดามะก็คือมอสกลมๆเป็นมอสบอล เอามาวางปลูกงานพวกนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับผมจะชอบงานพวกนี้เป็นพิเศษ อันนี้ก็คือดินเผา ต่อไปจะเป็นงานที่เป็นเกรดพรีเมียมขึ้นมาหน่อยก็จะมีหลายเกรดหลายหลายไซส์อ๋อแถมแถมอันนี้เป็นงานดินเผา จิ๋วงานจิ๋ว ของไทยอันนี้ฝีมือคนไทยนะครับ นี่ ถ้าจำไม่ผิดพี่นิดเป็นคนทำ นะตัวนี้ผมให้แก custom ให้ผม เอามาทำไม้จิ๋ว โอเคกลับมาที่งานญี่ปุ่นต่อพวกนี้จะเป็นงานดินเผาญี่ปุ่นทั้งหมดเลย นะครับก็จะมีหลายเกรดมาก มีหลายเกรด งานโรงงาน เอ่อเดี๋ยวผมหางานโรงงานงานอ่างานญี่ปุ่นโรงงานก็คือประมาณนี้ นะครับก็คือจะทำเป็นอุตสาหกรรมเลยผลิตทีละเยอะๆเลยราคาก็จะไม่แพงก็ราคาก็พอๆกับงานงานจีน นะครับงานดินเผาไทยเกรดดีๆบางตัวก็ราคาไม่ได้แพงมากเท่าไหร่ ถ้าไปซื้อที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยใบเนี้ย ก็ประมาณร้อยกว่าบาท นะครับ ก็อย่างพวกนี้ก็ เอ่ออ่ะตัวนี้ก็งานโรงงานสวยๆแต่อันนี้จะเกรดดีมาหน่อย นะครับ สังเกตง่ายๆงานโรงงานจะไม่มีปั๊มตาประจำตระกูลอะไรทั้งนั้นนะครับ ตัวนี้ ผมก็จะชอบใช้เพราะว่างานดินเผาญี่ปุ่นขนาดงานโรงงานนะ สังเกต เนียบทุกจุด เนียบทั้งข้างนอกข้างในการเคลือบการอะไรเขาจะค่อนข้างเนียบแล้วก็พวกเนี้ยอยู่ได้เป็นร้อยปีนะกระถางญี่ปุ่นเนี่ยอายุเขาเนี่ย พวกนี้เหมือนกันกระถางจิ๋วแต่ทีนี้ งานที่ผมชอบก็คือตัวนี้ อันนี้ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับตัวนี้ ก็ไปซื้อมาตอนที่ไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นมา ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับ กระถางญี่ปุ่นกองนี้เป็นกระถางญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับ สำหรับงานกระถางทั้งหมดนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็อยู่ที่เราแหละครับว่า เราจะเลือกใช้กระถางแบบไหนให้เหมาะกับต้นไม้ที่เราต้องการ นะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำถ้าไม้ยังไม่จบคือไม้เพิ่งเริ่มเอามาทำโครงสร้าง เอามาทำใหม่ๆปีสองปีอะไรเงี้ยครับก็ใช้กระถางพวกราคาถูกไปก่อน ก็ได้นะครับหรือใครที่สามารถหากระถางดินเผาสำหรับเทรนบอนไซโดยเฉพาะได้ก็ดีอ่ะก็ จะเป็นดินเผาแต่ทรงประมาณนี้นะครับสำหรับ ใช้เทรนบอนไซก็ก็ได้ก็ใบละร้อยนิดๆหรือไม่ถึงร้อย นะครับ หรือถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องอุณหภูมิเพราะว่าอย่างที่ผมบอกเนี่ยอุณหภูมิมันต่างกันก็จริงแต่ว่าจากประสบการณ์ที่เรามา มันไม่ได้เห็นผลอะไรมากมายขนาดนั้นเลย นะครับคือมันอุณหภูมิต่างจริงเคยวัดเคยเอามาลองเสียบประหลอดวัดจริงๆต่างแต่ว่าผลการเลี้ยงต้นไม้ก็นิดนึง นะใครไม่ได้ซีเรียสมากเกตไม่ได้แบบซีเรียสถึงขนาดต้องไปประกวดเอาถ้วยทุกสนามอะไรอย่างนี้ก็ เอาที่เราสะดวกดีกว่าครับทั้งตามงบเรา ตามสถานที่ที่เราหาได้อะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับบอกถึงกระถางแต่ละประเภทนะครับ ดังนั้นถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับจะพยายามหาเวลาเข้ามาตอบ นะครับส่วนเรื่องการดูกระถางว่ากระถางไหนเป็นงานอะไรอันนี้ผมบอกตรงว่ามันจะแยกชัดเจนได้เฉพาะกระถางญี่ปุ่น กับกระถางประเภทอื่น ความเนียนของงานมันจะเห็นได้ชัดเจนแต่สุดท้ายก็ต้องอาศัยความชำนาญคือเราต้องจับเยอะๆดูเยอะๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้อย่างที่บอกว่างานไทยดีๆงานจีนดีๆก็เยอะ และเคยเห็น อันนี้ไม่ดราม่าเนาะเคยเห็นคนเอากระถางจีนมาขายเป็นกระถางญี่ปุ่นก็เยอะ นะครับเพราะฉะนั้น เอาที่สบายใจดีกว่าถ้าเงินเราถึง งบได้ ซื้อแล้วไม่เดือดร้อน อยากซื้อซื้อเลยครับ เนาะเอาแบบนี้ดีกว่า เพราะว่าเล่นบอนไซแล้วก็อยากให้มีความสุข กันทุกคน โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรคอยติดตามชมกันอีกทีนะครับ ส่วนวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ